ตอนนี้นักเรียนกำลัง ทดสอบ การตั้งจังหวะจุดระเบิด อันนี้ตั้งกี่องศา
สิบห้าองศาครับ
สิบห้าองศานะครับ ตั้งจังหวะจุดระเบิดที่สิบห้าองศา
สิบห้า
ไหนขอดูหน่อยครับสิบห้าองศา อ่าโอเค ยังไงต่อไป
นี่ครับตรงนี้อยู่ในจังหวะอัดสุดแล้วครับสูบหนึ่ง
อัดสุดครับ
นั่นเยอะ แล้วก็
ลืมขั้นตอนอะไร ประกายไฟครับลืมขั้นตอนการเออ ลืมขั้นตอน ถ้าเราไม่ขยับจานจ่ายมันก็ไม่ถูกตัว ครับ คลายเอาก่อนเออ <coughs> จะหมุนมาสายสุดครับ หมุนมาสายสุด
มันจะไปตรงนี้
จะเปิดซื้อกุญแจก่อนที่ละ เอาสูบหนึ่งมา
บอมึงเอาของมาก่อนมึงเอา
เอาเอาเอานี่เออจีไปที่กราวจีที่โค้งครับ
ฝามาก่อน
เปิดซื้อกุญแจ เปิดแล้วก็ดันย้อนทางหมุนของมันให้มันแป๊ก ถ้าแป๊กนั่นคือสิบห้าองศา เปิดซื้อกุญแจยัง คือบ่มี
เป็น
อ๋อลืมเสียบ
วิ
<laughs> ช็อตนะครับช็อตไปซื้อกุญแจก่อนเออ เอาไหม ห่างๆช้าๆเออนั่นแหละ เอาไหม เออนั่นแหละเอาไหมอย่าให้มันเลย นั่นแหละ อ่าโอเค ล็อกครับล็อกชันใจ
ปิดสวิตช์
ไปซื้อกุญแจ โอเค ต่อไปทำอะไรใส่ฝา
ต้องพักการใจครับ
ครอบ อะไร สอบ การตั้งจังหวะจุดระเบิด เอาเสื้อเอาเกงมาแจก ต่อไปทำไง
ขาครับแล้วก็ใส่แขนเทียนครับ
ครับ แสงเทียนสูบไหนก่อน
สูบหนึ่งครับ
สูบหนึ่ง
แล้วก็ สาม
สามตั้งใจหมุนทางไหน
หมุนทางซ้ายครับ
หมุนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ หนึ่งสามสี่
สาม สี่ครับ
สอง
ก็สิบสองนะครับ
ครับ อ่าต่อไปสตาร์ทเครื่องใช่ไหม
ก็
อ่าทำอย่างไร
ทำอะไรนะครับเอา
ต่อไปเอา
ขั้วสีแดงนะครับใส่กับขั้วบวกของแบตนะครับแล้วก็
สายสายสีแดงของอะไรในเครื่องอะไร
เครื่อง timing light ครับ
เอ่อ timing light
ครับ แล้วก็สีดำใส่ขั้วลบแบต
สีดำขั้วลบ แล้วก็สายคีบไปที่
ที่ไปที่สายหัวเทียนสูบที่หนึ่งนะครับ
อ่าสายมาเทียนสูบที่หนึ่ง
ให้ลูกศรชี้เข้ามาหา
ให้ลูกศรชี้เข้าครับผม แล้วก็ใช้ timing light
นี่ครับปรับมาที่
เข้ามาที่
สีจังหวะนะครับ
อ่าเครื่องยนต์สี่จังหวะ
นี่ สีจังหวะนะครับ
โอเค
ก็ปรับวนนะครับ
ครับ อ่าสตาร์ทเครื่อง
ตามแนว
มันเราตั้งกี่องศานะสิบห้า
สิบห้าครับ
ครับ เราเช็คดูว่าสิบห้าองศาไหม เออ โอ้เลย เรามันสูงเรามันสูงไป เรามันสูงเรามันสูงเกิน เราปรับรอบ ปรับเลยก็ได้ อันนี้รอบสูงอ่า
ขยับไปบนเลยนะ เอาเอาไหม
ต้องคลายออกอีก
เอาไหม เออหายหน้าต่างเครื่องเลย
อืม
สตาร์ทไหม
เลยห้าองศา เราสูง อ่า